ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สำนักงานสถิติแห่งชาติ สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ริเริ่มโครงการเพื่อให้ความรู้ด้านดิจิทัลแก่ประชาชนทั่วประเทศ ส่งเสริมให้เข้าถึงและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเต็มศักยภาพ เชิงสร้างสรรค์และปลอดภัย โครงการนี้มีการจัดกิจกรรม 2 กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง คือ กิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้กับประชาชน ในระดับพื้นที่ 76 จังหวัด เกี่ยวกับความฉลาดทางดิจิทัล 5 ด้าน ประกอบด้วย ด้านการรักษาข้อมูลส่วนตัวและยืนยันตัวตนบนโลกออนไลน์ ด้านการท่องโลกออนไลน์อย่างเหมาะสม ด้านการเรียนรู้วิธี หรือเครื่องมือความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ ด้านการคิด ค้น วิเคราะห์ เนื้อหาบนโลกออนไลน์ ด้านการสร้างความร่วมมือบนโลกออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ การขับเคลื่อนพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอ ภายใต้หัวข้อ A Good Digital Citizen ก้าวไปสู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพไปด้วยกันใน 4 ภูมิภาค ได้แก่ ครั้งที่ 1 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ครั้งที่ 2 จังหวัดสงขลา วันที่ 28 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ครั้งที่ 3 จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 3 กันยายน 2567 ณ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราช ครั้งที่ 4 จังหวัดลำปาง วันที่ 25 กันยายน 2567 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปาง ซึ่งในงานได้จัดนิทรรศการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับความฉลาดทางดิจิทัล และการเสวนาหัวข้อ Digital Driven Communities ปลอดภัย มั่นใจ ยั่งยืน เพื่อสร้างความเข้าใจและกระตุ้นให้ประชาชนมากกว่า 800 คน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีมากยิ่งขึ้น ในวันที่ 9 ตุลาคม 2567 มีการแถลงผลการดำเนินงานของโครงการ โดยดร.ปิยนุช วุฒิสร ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นประธาน ได้กล่าวถึงความสำเร็จของโครงการที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนจำนวน 35,219 คน จาก 529 อำเภอ ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งมีอำเภอเข้าร่วมโครงการมากที่สุด ทั้งมีการพัฒนาอสด.ประจำหมู่บ้านจำนวน 29,350 คน ทั่วประเทศ เพื่อเป็นตัวแทนของกระทรวงในระดับพื้นที่ เป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือ รวมทั้งเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจ ด้านดิจิทัลที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนในพื้นที่ สามารถต่อยอดการใช้ประโยชน์จากดิจิทัลให้มีความหลากหลาย ยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน สร้างรายได้ให้กับชุมชน และยังมีส่วนร่วมในการสร้างภูมิคุ้มกันด้านดิจิทัล ให้แก่ประชาชนชาวไทย สุดท้ายนี้ A Good Digital Citizen ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาสังคมไทยให้ก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างมั่นคงและยั่งยืน สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างรับผิดชอบและสร้างสรรค์